สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 37 แล้วนะครับ จัดแต่งเทาแลมโบอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้งบประมาณอยู่ประมาณ130,000ถึง140,000นะครับ จัดเต็มแน่นอนคันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่มาให้เรารังสรรค์ผลงานนะครับ ดีๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail กันว่ารถคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไล่จากตัวด้านบนไปก่อนเลยนะครับ ตัวด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกระจกปลายแฮนด์ RCB นะครับ ควบคู่กับ ตัวอุดกระจกของ Mr. Baron นะครับ ตัวกระจก RCB ตัวนี้นะครับ ราคา 1,350 บาทนะครับ แล้วก็ที่อุดกระจกนะครับ 550 บาท ส่วนงานดำนะครับเป็นหน้าที่ของเรานะครับ คือเราจัดแต่งงานดำให้รอบคันนะครับ ฟรีๆไปเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของมือเบรกนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรอบไฟหน้านะครับ ส่วนสวิตช์แฮนด์นะครับ ตรงนี้เราขอสงวนที่เราจะไม่ได้ทำให้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแต่งเพิ่มเติมไปนะครับ ด้านหน้าลงมานะครับ ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีเป็นโลโก้นะครับ งานดำรอบคัน โลโก้ตัวนี้นะครับ เป็นสวยงามนะครับเป็นเหล็กนะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ ยอดฮิตเลยนะครับ เป็นของเลเวล10นะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นตัว Dark Smoke นะครับ ราคาชุดหนึ่งอยู่ 7,500 บาทนะครับ ได้ทั้งหมด 4 ดวง หน้า 2 แล้วก็หลัง 2 นะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะมีเป็นส่วนของบางแต่นะครับ ดั้งหน้านะครับ เป็นของดั้งหน้าคาร์บอนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลิ้นบางแต่อันนี้ของเดิม นี่นะครับ ด้านล่างลงมานะครับ ตัวนี้แบบลูกค้าบอกว่ามีงบประมาณแสนกว่าบาทอยากได้อะไรบ้างนะครับ เราก็จัดให้เต็มๆเลยเดี๋ยวมาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างตัวนี้นะครับ เป็นล้อมารุนะครับ ลายลูกโม่นะครับ ตัวนี้หายากมาก ผมกว่าจะหามาได้ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 40,000 กลางๆนะ ตัวนี้นี่ครับ 40,000 กลางๆ แต่ตอนนี้มันไม่มีผลิตหรือไม่น่าจะมีขายแล้วแหละนะครับ อันนี้ผมก็ไปได้มานะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับด้านฝั่ง แล้วก็เขาตัวนี้รัดนะครับใส่ยางเป็นตัว Pirelli นะครับ ตัว Angel Scooter นะครับ ตัวนี้คู่หนึ่งอยู่ประมาณ 3,000 ตัวนี้ก็ เหมาะกับการใช้งานเลยนะครับ เกาะถนนมากนะครับตัวนี้นะฮะนี่ดูส่วนของ ปั๊มหน้านะครับเราใส่เป็นของปั๊มเบรก Brembo นะครับนี่ตัวนี้นะครับสวยงามเป็นด้วงช็อกโก้ตัวนี้ผมก็ใส่ไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สวยเข้ากับรถดีนะครับมูลค่าอยู่พร้อมติดตั้งพร้อมสายถักอยู่ 23,000 บาทตัวนี้นะครับ 23,000 บาทนะครับมีตัวคาลิปเปอร์มีสายถักนะครับแล้วก็มีปั๊มนะครับชุดนี้นะครับส่วนจานเบรกนะครับตัวนี้จานเบรกเป็นของเซริโอนี่นะครับตัว T3 จานเบรกเนี่ยใบนี้อยู่ 4,500 บาท นะครับ แล้วก็โอ้โหตัวนี้ช่วงล่างเต็มนะครับบรรยายยาวเลยนะฮะตัวนี้นะครับโช้คนะครับโช้คหน้าเป็นของ Öhlins นะครับชุดหนึ่งอยู่ตอนนี้ 27,600 บาทนะครับตอนนี้ราคาขึ้น นะฮะ แล้วก็ในส่วนของบังโช้คด้านหน้าตัวนี้ใส่เป็นของ HRP นะครับ HRP สีดำด้านตัวนี้ชุดหนึ่งอยู่ 1,900 เพราะว่าเวลาเราใส่โช้คเนี่ย ถ้าเราใส่ตัวบังโช้คเดิมมันอาจจะมีการติดอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับเลยใส่เป็นตัวนี้ ก็จะสวยกว่าแล้วก็ได้เห็นสรีระของโช้ค ได้เต็มมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับสวยงามส่วนคิ้วบังลมนะครับตัวนี้รอบคันเราจัดทำให้ฟรีตรงนี้นะครับไปดูจากคลิปก่อนๆได้นะครับก็จะมีการบอกว่าเราเก็บงานดำรอบคันให้ฟรีเลยนะครับเป็นเจ้าแรกแล้วกันนะครับในประเทศไทยที่เราทำนะครับแล้วก็มีใส่ตัวน็อตนะครับน็อตสีเลดนะครับเป็นสีเงินรอบคันเลยตัวนี้ได้รอบคันนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัว แผง powder coat ตัวนี้เราทำให้ฟรีนะครับแล้วก็มีน็อตรอบคันตรงนี้จัดเต็มเลยช่วงหลังนะครับแล้วก็มีโช้ค ด้านหลังนะครับก็เป็นโช้ค Öhlins เหมือนกันนะครับมีกระปุก sub tank ให้แล้วก็มีตัวขายึดตัวด้านหลัง แล้วก็มีมือลิงนะครับด้านหลังคันนี้ก็มีมือลิงไบเกอร์นะครับที่เราใส่เพิ่มเติมเป็นสีดำนะครับดำเงินตัวนี้ โหสไตล์แบบว่าสวยงามมากไฟท้ายนะครับก็ได้เป็นของเลเวล10เหมือนกันนะครับ ไฟท้ายเราได้เป็นของเลเวล10เหมือนกันเป็นตัว Dark Smoke เหมือนกันตอนนี้หาของยากมากเลยนะครับ ตอนช่วงต้นเดือนนะครับตุลาคมนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับพอเวลาเราเปิดในไฟท้ายเนี่ยของตัวเลเวล10เนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับ สังเกตได้ว่าพอเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บไฟท้ายมันติดด้วยตัวนี้สวยงามมากนะครับพอเวลาเบรกก็จะมีเป็นลายฟันอย่างนี้นี่6ขีด6ขีด6ขีดนะครับตัวนี้สวยงาม โห detail แบบเยอะมากนะด้านหน้านะตัวนี้ด้านหน้าชุดหน้าเต็มนะครับแล้วก็มีเบาะนะครับที่เราทำขึ้นมานะครับเป็นหนังดำด้ายแดงโลโก้สีแดงตัวนี้เบาะสับอยู่ 2,500 บาท รวมๆแล้วนะครับคันนี้เนี่ยเราแต่งไปประมาณ100,000 130,000 140,000นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้รถเวสป้านะครับพร้อมแต่งรถด้วยสวยงามแบบนี้นะครับทุกคันนะครับน้องโดมจัดให้นะครับก็ add Line นะครับมาด้านล่างนะครับ @ Dome Vespa นะครับหรือจะทักไปที่ทาง Facebook Fanpage นะครับ Vespa วัชรพลก็ได้นะครับเราก็จะมีรูปรถนะครับแล้วก็มีรูปของแต่งนะครับสวยๆงามๆทุกคันแน่นอนนะครับลูกค้าที่มาหาเราตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าสไตล์แบบว่าอารมณ์แบบอยากแต่งด้วยแล้วก็พร้อมออกรถด้วยนะครับงานดำเจ้าแรกในประเทศไทยแน่นอนนะครับแล้วก็กุญแจ master ที่เราแถมให้นะครับทุกคันนะครับจะได้2ดอกทุกคันนะครับ เจ้าแรกในประเทศไทยอีกเช่นกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าว่าจะมีรถที่แต่งนะครับสวยงาม รุ่นไหนสีไหนกันอีกทีให้รับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับสวัสดีครับ